อ้าวสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมท็อปนะครับผมก็ วันนี้เราจะมาเล่นกันใน map เกาะร้างนะครับ map เก่าๆนะครับ เดี๋ยวปรับภาพแป๊บหนึ่ง ปรับให้ไม่กาก สัก normal ได้ปะวะ ไหวปะวะ อุ้ย เอ้ยเดินถอยหลังทำไม เราจะไปสำรวจ dungeon แต่ตอนแรกเริ่มจากการตัดต้นไม้ก่อนเลยนะฮะแต่ถ้าเราเล่นแบบเกาะเล็กๆแบบนี้เราก็ปรับเป็นภาพแบบ ตินนี่ไปเลยนะครับไม่ต้องมองเฮียอะไรนะครับผมก็มองกันแค่นี้ เฮ้ยเขาเห็นเกาะบ้างดีกว่า ประมาณสักช็อตก็พอ นะฮะก็จะได้เห็นทั้งเกาะนะครับ สำหรับทั้งเกาะอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวครับอย่างแรกก็ต้องขุดต้นไม้ไม่ใช่ทุบต้นไม้โอ้โหแหลกจิ๊บเป่งเลยนะครับ ตัดไม้ได้ครั้งแรกนี่โอ้โหภูมิใจมาก ไม่ใช่ <laughs> แล้วต้นไม้เราก็ขุดใบไม้ออกให้หมดนะครับ หาเมล็ดมันมาปลูกนะฮะ ไม่งั้นเราก็จะไม่มีไม้ใช้กันนะฮะ ได้แล้วนะฮะหนึ่งต้น เดี๋ยวนี้ชอบพูดนะฮะไม่รู้เป็นไรนะครับ แหม สองต้นแล้ว ขุดไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอเองแหละอุ้ย สามแล้วเจ๋ง อุ้ย สี่แล้ว สรุปด้วยว่าสี่ต้นนะครับ แหลกแหลก ไว้ไหนดี ปลูกไว้ที่เดิมนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอ้คอมมันกากจริง แหลก แหลก นี่ครับต้นอ้อยนะฮะ ก็ตัดข้างบนมาครับแล้วก็ เอามาปลูกไว้สวยๆงามๆนะครับผม เอามาไว้สวยๆงามๆนะครับก็ คราวนี้จะทำไงต่อดีนะครับผมก็มาคราฟอันนี้กันได้เลยนะฮะ ก็เอาอันเดียวพอนะฮะ พูดนะให้อีกแล้ว อ๋อลืม แล้วก็จะทำ crafting table นะครับผม ก็ได้แล้วก็จะวางตรงไหนก็เรื่องของท่านเลยนะครับ ก็ประมาณว่าวางไว้กลางๆ วางไว้ เดี๋ยวค่อยทุบเก็บแล้วกัน ก็ ไม้พวกนี้นะครับ ผมแนะนำให้ เหลือไว้สักอันหนึ่งก็ดีนะฮะ ก็เอามาทำสติ๊กนะครับ เหลือไว้สักอันสองอันก็ดีนะครับ อ้าวเฮ้ย อ้าว เยอะเฮ้ย เยอะเฮ้ย ลืมเบย ต้องเหลือไว้สงสัยต้องเหลืออันเดียวแล้วแหละครับ โอ้ย ลืมครับต้องใช้วิธีเทพๆครับ โอ้ เทพไปเกิน ไม่รู้ผมชอบความคลาสสิก นะครับ ก็ เดิมๆ ชีวิตเดิมๆ ตอนแรกก็เริ่มจากการขุด dungeon เลยนะครับ ก็ทำทางลง ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าบางครั้งมันจะมีซอมบี้ โอ้ย ตรงนี้มันรู้สึกจะเป็นพื้นที่โล่ง โอ้ไม่กล้าลงเหมือนกัน โอ้ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ ก็เดี๋ยวอย่าพึ่งเลยนะครับผม ตอนนี้ เก็บหินไว้บ้างดีกว่า ทำพวกเตาอะไร อย่าเพิ่งไปลงดันนะครับ ตอนแรกเรายังกากๆอยู่ ก็เว้นที่ไว้บ้างนะครับ เผื่อทางขึ้น เราก็วางดินแทนนะครับ มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรหรอกครับดิน ก็มีประโยชน์เฉพาะวางนะครับ ขุดไปเยอะๆครับหินช่วงแรกก็สำคัญอยู่ นะครับผม ไม่รู้เสียงจะเบาไปหรือเปล่านะครับ ก็ขอโทษด้วย ก็คราฟเตา ประมาณนี้นะครับ ก็เอ้ยโยนทำไมเรา ต้องระวังอย่างมากนะครับ ช่วงแรกสร้างบ้านผมแนะนำให้เป็นทรายหรือว่าดินก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องอะไรอะหาที่นอนให้ได้ก่อน เพราะแม่งไม่มีแกะนะครับ ไม่รู้แม่งหาได้ที่ไหน <laughs> เราก็ต้องแบบอยู่อย่างลำบากนะครับ ไม่มีที่นอน เราหาที่ที่แบบ เก็บดินที่ไม่ใช่บนเกาะเรานะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ ประหยัดพื้นที่บนเกาะนิดนึง นะครับ เก็บดินเยอะๆ ก่อนที่จะมืด ขุดไปครับ ไม่ต้องกลัวน้ำลึกครับ ว่ายขึ้นมาได้ ใครๆก็รู้ใช่ไหมครับ โอ้ย โอ้ พอแล้วมั้ง วางแค่ขอบไว้ก่อนละกัน โอ้ ดอกทอง โอ้ ดอกทอง ไม่ต้องสวยงามเลิศหรูนะครับ เอาให้อยู่ได้ก็พอแล้ว เฮ้ย เงียบไปตั้งนาน <laughs> เดี๋ยวนะครับ ผมขอไปปิดประตูบ้านแป๊บหนึ่ง พอดี ไม่มีใครอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวตัด เข้าอีกรอบนะครับผม ก็เข้ามาต่อกันเลยนะครับ หลังจากปิดประตูบ้านเสร็จนะครับ ก็นานเหมือนกันนะครับ ก็ผมจะกลับมาเหมือนเดิม แล้วเราก็ไปขุดกันต่อเลยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงดีนะครับจะต่อหรือว่าเป็น part 2ดีนะฮะ งั้นเดี๋ยวผม เล่นๆไปก่อนครับ ถ้าโอเคเมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยนี่แล้วกัน ถ้าผมกะจะทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดเป็น part อื่น โอ้น้ำหมด น้ำหมด โอ้โห ระบายอากาศแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาอากาศแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงแมงมุมมันมาจากไหนนะครับตอนนี้ผมต้องรีบปิดบ้านแล้วแหละครับ โอ้ตอนนี้ผมกลัวมากๆเลยนะครับ ปิดบ้านโดยเร็วครับปิดบ้านครับ
ไม่ต้องห่วงนะแม่ฝัน เดี๋ยวพี่จะบอกให้ทุกคนในบ้านช่วยกันหากล่องของขวัญให้หนู
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสปอนมันอยู่ตรงไหน
แต่หนูต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้าท่านหา
แต่ผมรู้สึกเริ่มกลัวแล้วครับผมลงไปอยู่ในน้ำดีกว่า
อีกจานรู้ว่าหนูมีของขวัญมาให้ พี่เขาต้องตั้งตารอแน่ๆ
ทำไอ้นี่ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เพื่อความสว่างของเรานะฮะ ก็ควรจะปักไว้ก่อนนะครับอุ้ยล่วงดันเลยนะครับเกือบล่วงดันนะครับ ว่าแต่แมงมุมมันเสียงมันมาจากไหนวะเนี่ย เริ่มกลัวแล้วนะครับก็ จะเกิดแถวนี้นะเว้ย เฮ้ย กลัวนะครับเนี่ยผมก็กลัวอยู่นะฮะ ลองไปขุดดินก่อน ผมว่ามันน่าจะอยู่ในดันนั่นแหละครับ ไม่ต้องลงเลยครับดีละลงไปเดี๋ยวตายเอานะฮะ อุ้ยอุ้ยจมน้ำนะครับผม เดี๋ยวตัดไป part 2ตอนทำบ้านเสร็จนะครับผม ครับเดี๋ยวเจอ part 2ครับนี่ครับผมเจอซอมบี้ตัวแรกแล้ว โอ้โหแม่งต่อยผมแรงแล้วก็ ซอมบี้เกิดละ Enderman Enderman ช่วงเวลาสยองขวัญนะครับจะมักจะเป็นอย่างนี้แหละครับโอ้ยผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากูโอ้ตายแล้วนะครับ โอ้ขออภัยด้วยครับที่ผมตาย ตอนนี้ผมตายแล้วไม่นะเจอ Enderman อะ ใต้น้ำไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เอ้ยก็เลยอยากมาถ่ายดูนะครับ รอตอนเช้าไปด้วยผมเป็นคนใจร้อน โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยแอบในน้ำแอบในน้ำ พูดถอดหูฟังก่อนหลอนหลอน น่ากลัวว่ะ เฮ้ย หลอน หลอนเลยอ่ะผมไปไหนไม่ได้อ่ะหลอนน่ะ ผมรอเช้าก็ตัดไปตอนเช้าดีกว่าครับสวัสดีครับเฮ้ยหลอนเหลือเกินอ่ะหรือไม่ก็ part 2ไปเลยนะครับผมเฮ้ย